เคยรู้สึกไหมในบ้านฝุ่นเยอะ หายใจไม่เต็มปอด อากาศไม่สดชื่น สิ่งเหล่านี้เกิดจากระบบระบายอากาศในบ้านไม่ดี Plantnery by พฤกษาช่วยได้ เพราะเราสร้างบ้านโดยคำนึงถึงอากาศสะอาดบริสุทธิ์ด้วยนวัตกรรม Active Pure Air เอกสิทธิ์เฉพาะของ Plantnery โดยมีระบบ ERV Energy Recovery Ventilation ที่สร้าง Positive Pressure ดันอากาศดีเข้า ผลักอากาศเสียออกไป และช่วยกรองฝุ่นไม่ให้เข้าบ้าน ระบบจะดูดอากาศภายนอกผ่านการกรอง 2 ชั้น ช่วยป้องกันฝุ่น PM 2.5 ไม่ให้เล็ดลอดเข้ามา ทำให้ได้อากาศเย็นและสะอาด พร้อมระบายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สารระเหยทางเคมีต่างๆ จากในบ้านไปด้านนอก นี่คือเทคโนโลยีระดับการแพทย์ที่ Plantnery นำมาใช้กับบ้านคุณ คุณจึงหายใจรับอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอด ลดความเสี่ยงภูมิแพ้ ปัญหาทางเดินหายใจ และยังประหยัดไฟได้ถึง 50%เมื่อเทียบกับระบบปรับอากาศแบบทั่วไป Plantnery สร้างบ้านเพื่อสุขภาพทุกลมหายใจ เพราะบ้านที่ดีไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือที่ที่คุณหายใจอย่างมีคุณภาพ
Plantnery Plantnery by พฤกษา สร้างบ้าน สร้างฝัน สร้างได้ โทร 02-438-9955